อ๋อเหรอเป็นเช่นนี้นี่
ไม่หรอกน้องแคทสวยนะครับเป็นคนที่น่ารักที่สวยและเขาก็เสมอต้นเสมอปลายด้วยครับ เชิญครับ
ค่ะเชิญครับ
เชิญครับ เอากล้องเอากล้องนิดนึงครับอ่า คุณพี่ครับถอดแป้งนิดนึงครับครับเอาปืนไม่ต้องออกมานะครับพี่ครับ เห็นไหมครับพี่ครับปืนไม่ต้องออกมาครับระเบิดไม่ต้องครับพี่ครับอ่าเชิญเลยครับพี่ครับ เยี่ยมเลยครับคุณพี่ อ่าเชิญครับพี่ครับ ได้ครับพี่ อ่า ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับพี่ครับ
สองดอกเท่านั้นครับตัวนี้ จุดแดงสองดอกเท่านั้น
คุณพี่มองกล้องสิครับคุณพี่มองหน้า คุณพี่มองกล้องสิครับ อ่ะ
เก้ามาแย่งจากมือผมได้เลยครับ มือผมได้เลย
ไม่ดีดีดีมองกล้องครับ โอ้โห ขอบคุณคุณพี่มากครับขอบคุณคุณพี่มากครับขอบคุณครับคุณพี่ครับเชิญครับ มีไหมครับ อ่ะเชิญครับเชิญครับน้อง
ใครจะเป็นเจ้าของตัวนี้ครับ
อ่ะน้องจ๋าเชิญกล้องจ๋า
ใครมั่นใจว่าแม่นจริง
ด้านนู้นก็ได้ครับ
เป็นเจ้าของมาแย่งได้เลย จุดแดงสองดอก
เดี๋ยวครับมาด้วยกันนะครับ ไม่ได้มาด้วยกันครับรอรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
หาเจ้าของที่สมบูรณ์แบบอยู่
อ่ะเชิญครับ
เอาเลยครับ